สวัสดีค่ะ มื้อนี้จอมนะคะ จะพามาเยี่ยมชมสวนกล้วยที่อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดจ้า พอดีมาเยี่ยมบ้านพอดีเนาะ ก็เลยได้แบบมีโอกาสพามาเยี่ยมชมสวนกล้วย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจอมจะให้เบิ่งสวนกล้วยนะ ตอนนี้ออกเครือประมาณ 11 เครือค่ะ เดี๋ยวสาวจอมสิพาเยี่ยมชมแปลงนะคะ เดี๋ยวนะ ย่างเข้าไปในสวน อันนี้จะเป็นของพี่ชาย ก็จะมีกล้วยส้ม กล้วยส้มหน่วยเหลี่ยมๆ แหม ต้นบักเขียบ ต้นกล้วย ต้นดอกแค ระหว่างทางเข้าไปก็จะมีดอกไม้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปชมสวน พื้นที่ข้างหลังนี้ประมาณ 2 ไร่นะคะ พี่น้อง 2 ไร่นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นทางเข้า อุ้ย ทางเข้าบ้านพี่ชายนะคะ จะเป็นพี่ชายค่อนข้างร่มรื่น โดยรั้วเพิ่นก็สิเอาฮั้วมาเฮ็ดเป็นแบบปลูกข่า ปลูกบักเขียบ ปลูกต้นดอกแค เป็นพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ตรงนี้มีแผนจะทำคอกควาย คอกควายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่นจะได้ซื้อควายมาเลี้ยง ให้พี่สาวกับพี่ชายเป็นคนดูแลค่ะ ฝนตกมื้อนี้ค่ะ ก็เลยค่อนข้างร่มรื่นเฉอะแฉะแหน่จักหน่อยนะคะ มาฮอดแล้ว เสียงปลาบ่อน โอ้ หน่อไม้ เถียงนาน้อย อันนี้เป็นพี่สาว สวัสดีสมัยค่ะ คุณสศิธร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> คือแต่ <laughs> เบิ่งเซิง <laughs> เออ เฮ็ดคือหลานสาว หลานสาวออดี เถียงนาน้อย เพิ่นไว้ถ้านั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกล้วยซะก่อน อันนี้ก็จะเป็นแท็งก์น้ำ เตรียมพื้นที่ไว้ถ้าจะเฮ็ดแท็งก์น้ำนะคะ ตอนนี้รอช่างมาเฮ็ด ย่างเข้ามาก็จะเป็น ตรงนี้เป็นบ่อ อ๋อ เลี้ยงหอย เนี่ยก็จะมีหอยอยู่ มีหอยนะคะ แล้วก็จำลองบ่อธรรมชาติ เพิ่นขุดหลุมเข้าไปแล้วก็เอาดินใส่ ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติเนาะ ก็สิมีสวนกล้วยนะคะ สวนกล้วย แล้วก็เพิ่นขุดเป็นคลองใส่ไก่ ปลูกข้าว คลองใส่ไก่ปลูกข้าว อันนี้จะเป็นต้นบักม่วงนะคะ ด้านหลังเถียงนาน้อย ด้านหลังเถียงนาน้อย เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่งเป็นคลองใส่ไก่ ก็สิมีต้นกล้วย ต้นบักมี่ ต้นขนุน ต้นบักม่วงนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้กล้วยเพิ่งลง ก็จะมีกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็อันนี้ต้นอิหยังเนาะ สงสัยมันวายแล้วเพิ่นตัดออก อันนี้จะเป็นกล้วยที่แบบเพิ่งขึ้นมา แล้วบัดทีนี้คันหาขึ้นมาแล้ว ก็คือต้นกล้วยที่แบบว่า ถ้าเกิดมันงอกขึ้นมาใหม่สิ เฮาต้องตัดออกเพื่อที่จะแบบว่าให้มันต้นใหญ่กว่าเดิม เดี๋ยวเนี่ยตรงกลางมันก็จะงอกออกมาเนี่ย ตรงกลางตรงเนี้ย ใจกลางมันอะ มันก็จะงอกขึ้นมา แต่ว่าคันหาเฮาปล่อยให้มันใหญ่โดยที่บ่ตัดเนี่ย มันจะอาจจะเป็นแบบต้นเล็กๆจั่งซี้นะ เออ เพิ่นก็เลยตัดออก อันนี้ก็จะมีแบบเป็นกอกล้วยนะ นี่เริ่มแตกหน่อ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง อันนี้ก็เริ่มออกเครือแล้ว
เครือที่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดกี่เครือ เครือที่หนึ่ง เครือที่สอง โอ้ ลูกใหญ่นะคะ เดี๋ยวนะ ลูกใหญ่ด้วยนี่ มาแอบชมสวนกล้วยเพิ่น เออ ไปพาเพิ่นดูแลดีค่ะ ได้ถุงอภินันทนาการมาจากพี่สาวแฟน ขอบคุณพี่นิดด้วยนะคะ สำหรับถุงที่เอื้อเฟื้อเนาะ เครือที่สาม โอ้ อันนี้ใกล้จะตัดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ใกล้จะตัดได้แล้วเนี่ย เปล่งแล้วเนี่ย สุกแล้ว หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ค่ะ พี่น้อง หน่วยใหญ่ เครือที่สามแล้วเนาะ เป็นขุดคลองใส่ไก่ก็เลยแบบว่าเลียนแบบธรรมชาตินิดนึง หนึ่ง สอง สาม อันนี้เครือที่สี่ เครือที่สี่ อันนี้ก็เพิ่งออก คิดว่าปีใหม่น่าจะได้กินพอดี เครือที่สี่ เครือที่ห้า เครือที่ห้านะคะ เพิ่นกะคันหาออกเครือแล้วเพิ่นจะเอาถุงมาห่อไว้ จะได้ไปทางใดมาบัดนี้นะ เครือที่ห้าเสร็จ นี่ก็เครือที่หก เครือที่หก เครือที่เจ็ด เครือที่แปดนะคะ แปดเสร็จก็จะเป็น อันนี้เครือที่เก้า เอาหุ่น เครือที่ 10 อยู่ฝุ่นเลยนะ เครือที่ 10 จ้า กล้วยหอม บักเขียบ เอ้ย บักเขียบ บักสีดา ขอโทษ ขอผิด เครือที่ 10 แล้วนะ อันนี้จ้ะ เพิ่นเพิ่งจะลงใหม่นะ อันนี้เพิ่งจะออก โอเค เครือที่ 10 แล้วแม่นบ่ นี่ นู่นจะเห็นเครือแบบถุงยาวๆ นู่นเครือที่ 11 เครือที่ 12 นั่นเด้อ เครือที่ 12
ประมาณ 12 เครือเด้อค่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมชมสวนใหม่ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ